วีลคัมแบ็คทูเดอะชานอลทุกคนทูเดย์เวิร์ทเทคกิ้งแอนด์เอกซ์คลูซีฟลุคแอดเดอะออร์เนว์สองพันยี่สิบหกบีเอ็มดับลิวเอ็มสามเอคาร์แดชพุชเพอร์ฟอร์แมนซ์เทคโนโลยีแอนด์ลักชัวรี่ทูเอโฮล์นิวเลเวลเดอะเอ็มสามแฮส์พลาวเวอร์บีนเดอะเบนช์มาร์คสำหรับสปอร์ตซีดานบัดดิสเนว์เจเนเรชันเรเดฟิเนดวอตแดชมีนเบลนดิ้งฟุตูริสติกดีไซน์วิดไมล์บรอยิงพาวเวอร์แอนด์คัตติ้งเอ็ดอินโนเวชันฟรอมเดอะเอาท์ไซด์ เดอะสองพันยี่สิบหก BMW M สามลูกมอเรอักซ์เรทีฟเด่นเอเวอร์เดอะฟรอนต์ฟาเซียอีสโดมินาเต็ดบายสลิงเมอร์ชาร์เปอร์เลดเฮดไลท์แอนด์เอเวอร์ดิไซคิปนี่กริลทัสนัลมอลอโรดินามิกแอนด์อินทิเกรตต์ซูเนสต์ลี่อินทูเดอะบอดดี้ไลน์เดอะสกอตเทสทูด์โคลเพอร์เฟกต์ฟรีอินทูมัสกูล่าเฟนเดอร์เอ็มฟาซิซิ่งเดอะทัสแอธเลติกสแตนทุกแครฟแอนด์เวนแฮส์บีนเอนจิเนียร์ฟอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์แอนด์คูลิ่งเอฟฟิเชนซีอัลลองเดอะไซ You notice b l t h aerodynamic contour and lightweight alloy w h e e l that give it a purposeful, t r a c k r e a d y look. Around the back, the sleek, tail-lights s t r e a d across the rear, giving it a futuristic signature glow at night. The carbon fiber diffuser, quad exhaust t i p and subtle rear lip spoiler remind you that this is not just another luxury sedan. It's a performance beast bred for speed and precision. Stepping inside. The 2026 M3 Cabin is pure luxury with a high-tech twist. BMW has completely redesigned the interior with the perfect mix of sportiness and comfort. The seats are finished in premium leather with illuminated M Logos, offering deep bolstering for spirited driving. The dashboard features a sweeping curved display that merges the digital instrument cluster and the infotainment system into one seamless panel. The new iDrive 9 interface is faster and more intuitive than ever, supporting wireless connectivity, AI voice command, and customizable drive-wing modes. Ambient LED lighting runs across the door and console, creating a futuristic vibe that changes color with your drive mode. The rear seat are left-out ether, they offer exceptional comfort, more legroom, and an upscale feel, making every ride enjoyable whether you drive wing or being blind. เอเวอรี่เซอร์เฟซอยู่ทัดฟิลพรีเมียมพร้อมเดอะคาร์บอนไฟเบอร์อินซึ่ร์ทูเดอะอลูมิเนียมซุ้มเชสและไฟสติชิ่งดัดแบรนด์ทูอัลเดอะเคบินนัลเลสท็อป about what really matters performance the สองพันยี่สิบหก BMW M สามคอนติเนียลทูบีพาวเวอร์บายเลเจนดารี่สามจุดศูนย์ลิตรทวินเทอร์โบอินไลท์ซิกเอนจินบัดอิกบีมรีฟาร์ฟอีเวนท์มอร์พาวเวอร์แอนด์เอฟฟิเชนซีเดอะสแตนดาร์ดโมเดลนัลโปรดิวอะราวห้าร้อยสามสิบฮัตส์พาวเวอร์ วายเดอร์คอมเพติชันเวอร์ชันพุชคลอสทูห้าร้อยห้าสิบแพวิดแอนด์อัพเดทแปดสปีดออโตเมติกทรานสミชันแอนด์ออฟชชั่นอลเอ็กซ์ไรท์ออเวลล์ไรท์เดอะนิวเอ็มสามแคนโรกเก็ตฟรอมศูนย์ถึงซิตี้ในจัตุระบู๊ทสามจุดสามเซกันเดอะแฮนดิ้งอีสชาร์เปอร์แดนเอฟเวอร์แตงทูอะดทีฟเอ็มซูสเพนชั่นไลท์ไว้คอมโพเนนต์แอนด์อิมพรอฟชาร์ซิสฟริจิติตี้บีเอ็มดับเบิลยูแฮส์อัลซอไฟท์อาร์เดอะสเตรียงฟอร์มอร์ปริสิชันแอนด์ฟ กิฟต์ว cool ิ pricing, ่งไดรเวอร์เอเพอร์เฟคเบลนเดอร์ออฟคอม포ต์สำหรับเดลี่ยูส์และแอคเซชั่นสำหรับแทร็กเดย์และสำหรับเพลเรสแคสติลเอเรียวีลดรายออปชันแดดเดลิเวอร์แดดปลอโอสคูลเอมไรฟิ้งฟิลวินอิดคัมทูพรีซิ่งเดอะสองพันยี่สิบหกบีเอ็มดับลิวเอ็มสามสตาร์ดราวเจ็ดหมื่นแปดพันดอลลาร์สำหรับเบดโมเดลไวเดอร์คอมเพรสชันพรีมคลายโครเซอร์ทูเก้าหมื่นดอลลาร์ depending on configuration and option considering the performance luxury และเทคโนโลยีอ well ีกออฟเฟอร์อีกสเตย์ไว้หนึ่งออฟเดอะมอสท์เวลบาลานซ์ไฮเปอร์ฟอร์แมนซ์ดานออนเดอะมาร์เก็ตเดอะสองพันยี่สิบหกบีเอ็มดับเบิลยูเอ็มสามพร้อมว่าด้บีเอ็มดับเบิลยูไอเอสเอ็นจัสกิ๊ปปิ้งอัพวิดเดอะไทม์อีกสเตย์อินอา head ออฟเดมวิดรีเทคกิ้งดีไซน์ลักชัวรีส์คราฟต์แมนชิพแอนด์แทร็กเลเวลเพอร์ฟอร์แมนซ์ดีสเอ็มสามวีพรีเซนต์เดอะอัลติเมทอีวิลูชันออฟเอทรูไอคอน thank for watching don't forget to like subscribe แอนสเตทาฟอร์มออโตมอติฟดีฟไดฟ์คัมมิงส์ซูล